คะ
เอาช่วยถือเลยดิ
ค่ะค่ะ อะไรเหรอคะ
คือพอดีขิงมันเหลือค้างตู้อ่ะ ขิงแก่ด้วย จะให้ทิ้งมันก็น่าเสียดายก็เลยลองเอามาทำดูเล่นๆอ่ะ
นี่มัน เมนูข้าวนี่คะ ปกติแล้วเชฟจะไม่ ทำเมนูข้าว
ใช่ไงก็เพราะไม่เคยทำไง ข้าวสารก็เลยเหลือค้างถังหม้อจะกินหมดแล้ว แล้วก็ต้องทำให้หลงมันกินด้วย
ฮะ คะ
จะกินไม่กินไม่กินก็เอาคืนมา
กินค่ะกินค่ะ หอมมากเลยค่ะ
กินแล้วก็อย่าลืมกินยาด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินด้วยนะ จะกินยังเนี่ย จะอร่อยไหมนะ แต่ก็น่าจะชอบอยู่แล้วแหละ ถึงคุณซันชาย เมนูของคุณในวันนี้เต็มไปด้วยความสุข จนผมรู้สึกถึงรสชาติอาหารได้เลยจริงๆ ผมเป็นแฟนคลับคุณนะครับ สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์คุณทำให้ฉันมีกำลังใจมากๆเลยค่ะ และตอนนี้ฉันก็กำลังกินข้าวต้มขิงอยู่พอดีเลยค่ะ กินแล้วสบายท้องสบายใจจัง
จริงปะเนี่ย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้เนี่ย เราต้องมีอะไรสื่อถึงกันแน่ๆเลยคุณซันชาย นี่มันเนื้อคู่ชัดๆ
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ แล้วฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญแค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน